อะไรกันล่ะครับเนี่ยดราม่าครั้งก่อนเพิ่งสรุปจบไป แต่ไงดันมีดราม่าเกี่ยวพันกับพี่แกเพิ่มเข้ามาอีกแล้วกับ IShowSpeed โดนด่ายับ หลังพุ่งเข้าบอลหนักใส่นักบอลในตำนานอย่างกาก้า ในมุมที่โคตรจะอันตราย จนทำให้แฟนบอลหลายคนไม่พอใจ จนเกิดเป็นสงครามวิพากษ์วิจารณ์ว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ต ถึงขั้นโดนหมายหัวกันเลยทีเดียว เรื่องราวนี้จะเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปเพื่อฟังกันเองครับโดยเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันการกุศลเพื่อหารายได้ให้กับมูลนิธิ Education Above All หรือก็คือ EAA นั่นเอง ถึงขนาดได้ตั้งชื่อแมตช์การแข่งขันนี้ว่า Match of Hope ซึ่งภายในเกมเนี่ยก็มีอดีตนักบอลชื่อดังในตำนานหลายคนที่มีชื่อเสียงมาเข้าร่วมการแข่งขันด้วย ไม่ว่าจะเป็นด็อกบา มาเกเลเล่ โรบาโต คาร์ลอส หรือดาบิด บิยาเรียกได้ว่าแหล่งรวมดาวของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้ มันก็ไม่แปลกเลยที่การแข่งขันแห่งความหวังในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากแฟนบอลมากมาย นอกจากนี้ก็ยังมี IShowSpeed ยูทูบเบอร์สุดปั่นที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโรนัลโด และเป็นคนคุ้นเคยในเกม Sidemen FC ซึ่งตัวของเขาเองก็ได้รับเลือกให้เข้าร่วมการกุศลในครั้งนี้ และในระหว่างการแข่งขันสปีดเองก็เป็นตัวของตัวเองสุดๆ ปลดปล่อยความบ้าบอของตัวเองมากขึ้นเต็มขั้น แถมในระหว่างการแข่งขัน เขาก็ได้ค่อยบอกกับอาเดนอาซาว่าเขาจะเล่นตำแหน่งของพี่แก นอกจากนี้ยังออกไปคุยเรื่องแท็กติกในการเล่นกับทางอาร์แซนแวนเกอร์ และยิ่งไปกว่านั้นในระหว่างที่เล่นอยู่ในสนาม อาเดนก็ส่งบอลให้กับสปีดในช็อตที่โคตรจะแจม แต่สปีดดันเตะวืดซะอย่างนั้น เล่นเอาแฟนบอลหลายคนเนี่ยออกมาแซวพี่แกกันยับๆเลยทีเดียว
Pass is delicately floated.
My God,
Eden Hazard now on the counter-attack.
the header is perfect. Oh, it's huge.
Rides one tackle. Can he get past Makelele?
Chunks is on there. He's got Chunks and Speed on the right of him.
Eden Hazard
He's got the ball to Speed.
plays it to Speed.
Is it time?
He's done it. No!
Oh my. Speed has still got the ball on the right-hand side.
ฟังจากเสียงคนพากย์แล้วก็ไม่ต้องเดาเลยนะว่าพี่แกจะผิดหวังขนาดไหนสปีดเอ้ย และในระหว่างการแข่งขันมันก็ได้เกิดช็อตที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เริ่มต้นมาจากการที่กาก้ายอดนักเตะในดวงใจของแฟนบอลหลายคนที่เข้ามารับบอลจากทางปีกซ้าย จากนั้นพี่สปีดคนดีคนเดิมของเราก็วิ่งเต็มข้อเท้า พุ่งเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ เสียบกาก้าเข้าไปในระหว่างด้านหลัง พร้อมเปิดปุ่มมาแบบโคตรจะอันตราย
Absolutely, he's doing a special job right now. But here we go, because obviously having to defend Iman on the right wing is not going to be easy.
Yeah, it's tough. Speed tackles Ricardo Kaká.
Oh.
I'm sorry, right? To have the audacity <laughs> to slide tackle one of the greatest players of all time from behind. You either have to be very, very brave or very, very crazy.
And he's...
And with him, he often treads the line between both.
Absolutely. Do you know what Kaka's done so well there? Got his foot right in front of the ball and he knows.
จากในคลิปทุกคนจะเห็นได้เลยว่าพอสปีดเห็นว่ากาก้าได้บอลไปแล้ว ด้วยความที่อยากจะแย่งบอลเพื่อทำคะแนนหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่แกวิ่งเข้ามาเต็มข้อล่อเต็มแข้งก่อนจะเสียบเข้าไปเต็มเหนียว และนั่นก็ทำให้สปีดเนี่ยได้รับใบเหลืองไปจากกรรมการ เพราะกับท่าทีที่ไม่พอใจของสปีดหลังจากที่รับใบเหลืองไปนั่นเอง และถึงแม้ว่ากาก้าจะไม่รับบาดเจ็บและยังลงสนามได้ตามปกติ แต่แฟนบอลหลายคนก็ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจ และวิจารณ์สปีดต่อการเล่นของเขาในสนาม การที่เองเล่นเปิดเสียบเข้ามาแบบนี้ ถ้ากาก้าขาหักขึ้นมาจะทำอย่างไร เองรับผิดชอบได้ไหม อีกอย่างนี่มันก็เกมการกุศล และเป็นการแข่งขันกระชับมิตรนะเว้ย เล่นแรงเกินไปหรือเปล่า มันไม่มีเหตุผลเลยที่จะเสียบคู่แข่งหนักขนาดนี้ เสียบเต็มข้อแล้วบอกกระชับมิตร หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสปีดได้แข่งขันในรายการแมตช์การกุศลมาแล้ว 3 ครั้ง การลงสนามของสปีดเปิดตัวครั้งแรกที่วันเล่ปี 2022 จากนั้นเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเกม Sidemen vs YouTube All Star ในปี 2023 ซึ่งจัดที่ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮม ซึ่งภายในการแข่งขันเนี่ย พี่แกก็ไล่เสียบชาวบ้านยับยับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่าสปีดเนี่ยรักและชอบฟุตบอลขนาดไหน ทั้งเป็นแฟนคลับตัวยงของคริสเตียโนโรนัลโด แถมยังลงแข่งขันในการกุศลมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่แฟนบอลหลายคนก็มองว่าเอ็งควรไปศึกษาและเพิ่มความรู้กับการเล่นในสนามซะบ้างนะ แฟนบอลหลายคนก็ออกพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันอย่างหัวร้อน บ้างก็บอกว่าโชคดีที่กาก้าไม่เอาเรื่อง ถ้าหากเป็นคนอื่นโดนแบบนี้ไอ้หนุ่มนี่โดนเล่นคืนยับยับ ดีนะที่ขากาก้ายังลอยอยู่ตอนโดนเสียบ มันเลยช่วยผ่อนได้บ้าง แต่ถ้าเป็นข้างที่ลงน้ำหนักนี่ยังไงก็มีขาหักแน่นอน หลายคนเองก็มองว่าสปีดยังเด็กและไม่มีความเคารพคนอื่นที่เล่นในสนาม หลายครั้งที่เล่นสุดแรงและพยายามเข้าในจังหวะที่อันตราย แฟนบอลบางส่วนก็เลยมองว่าตัวของสปีดนั้นพยายามเรียกร้องความสนใจ หิวแสงจากผู้ชมผ่านจังหวะการแย่งบอลและทำเกมที่สวยงาม แต่ดูเหมือนว่าพี่แกจะไม่ได้มองภาพรวมของเกมเลย เพราะยังไงก็ตาม นี่มันก็คือการกุศลไม่ได้เอาจริงเอาจังขนาดนั้น การที่เองเล่นแบบนี้เนี่ยสมควรกลับไปคิดทบทวนตัวเองสมัยนะ แฟนบอลชาวต่างชาติบางคนใน Reddit เองก็ได้ออกบอกว่า เฮ้ย สปีด การที่เองทำแบบนี้กับกาก้าที่ retire ไปแล้วเนี่ย มันถือเป็นบาปนะเว้ย ซึ่งคอมเมนต์ของพี่แกก็มีคนเห็นด้วยไปถึง 5,000 กว่าคน หลายคนที่คิดตรงกันว่าการเล่นของสปีดนั้นมันน่าขยะแขยงมาก พวกเขาเข้าใจดีว่าสปีดเป็นคนบ้าๆบอๆเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับคนอื่น แต่ตอนนี้เนี่ยเองล้ำเส้นเกินไปแล้ว บางส่วนก็ออกมาสนับสนุนว่าไม่ควรเชิญสปีดเข้าแข่งขันร่วมการแข่งขันแบบนี้อีกต่อไป เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกว่านี้ขึ้น แฟนบอลชาวต่างชาติบางส่วนที่ไม่ได้ติดตามวงการ YouTube ก็ออกมาตำหนิสปีดเหมือนกัน เขาบอกว่าถึงจะไม่รู้ว่าเจ้าหมอนี่มันเป็นใคร แต่การกระทำในสนามค่อนข้างอารมณ์ร้อน และไม่มีความเคารพ ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านี่ดังได้ยังไง ถ้าพี่รู้พี่จะตกใจยิ่งกว่านี้อีก ผมคิดว่า ถัดมาที่แฟนบอลชาวไทยของพวกเราเองก็ไม่น้อยหน้า พอข่าวนี้ออกไปก็แน่ละครับ เดือดกันเป็นตามๆกัน ไม่แพ้ฝั่งต่างประเทศเลย หลายคนเองก็แอบคิดว่าถ้าเองไปเสียบแบบนี้ใส่กับพวกนักบอลตัวตึงสุดโหดคนอื่นๆ เองโดนเล่นคือแบบยับไปแล้วแน่ โชคดีไปนะเองที่เจอกับกาก้าเขาเลยไม่เอาเรื่อง เห็นได้ชัดเลยว่าแฟนบอลชาวไทยเองก็ไม่พอใจเช่นเดียวกัน เล่นกับใครไม่เล่น ดันมาเล่นแรงกับเทพบุตรลูกหนังที่ทุกคนเคารพรักซะได้ พอเรื่องราวนี้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ในทางฝั่งของสปีดก็ได้มีการโพสต์ผ่านช่องทาง X ส่วนตัวของตัวเองว่า เขาคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะ retire ออกมาจากการเล่นฟุตบอล ข้อความสั้นๆที่แฝงอะไรเอาไว้หลายอย่าง ไม่รู้ว่าสปีดกำลังรู้สึกผิดกับการที่ตัวเองเข้าไปเสียบกาก้า จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ หรือเพราะทำผลงานภายในการแข่งขันไม่ได้ตามที่ตนเองหวัง หลังจบแมตช์ไม่นาน เขาก็ได้พูดคุยกับผู้ชมโดยตรง ขณะ stream จากสนาม และกล่าวขอโทษแฟนๆอย่างเป็นทางการที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ต่อผลงานของเขาภายในการแข่งขัน เพราะมันมีหลายช็อตที่สามารถทำคะแนนให้กับทีมได้ แต่สปีดก็พลาดมันไป ยังไงก็ตาม เราจะเห็นได้ว่าสปีดในตอนนี้รู้สึกแย่เอามากๆ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวของสปีดก็มียอดผู้เข้าชมสูงสุดถึง 10 ล้านกันเลยทีเดียว ยังไงก็ตามนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของสปีดที่พูดในเชิงทำนองว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลแล้ว เพราะในการแข่งขันกับไซเมนครั้งล่าสุด ซึ่งเขาพลาดจุดโทษกับคู่แข่งฟุตบอลอย่าง KSI นั่นเอง แต่หลังจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้ออกประกาศว่าเขาจะไม่เลิกเล่นเพราะได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอดอลของเขาคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเอง ซึ่งหลายคนก็มองว่านี่อาจจะเป็นอีกครั้งหรือเปล่า ที่เขาบิดคมๆ แฟนๆของสปีดก็ออกมารวมตัวกันสนับสนุนให้เขาเล่นฟุตบอลต่อไป หลายคนก็ชื่นชมเขาที่เล่นได้นานกว่า 60 นาที ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บที่ขาก็ตามสำหรับคนที่ไม่รู้ในช่วง 2-3 วันก่อนการแข่งขัน สปีดต้องเดินโดยใช้ไม้ค้ำ เห็นได้ว่าสภาพขาของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ในการแข่งขันพี่แกก็ยังคงเล่นอย่างเต็มที่ แม้แต่อดีตแบ็กซ้ายนำหน้าของทีมชาติบราซิล อย่างโรเบโต คาร์ลอส ก็ได้ออกมาให้กำลังใจกับสปีดด้วยเหมือนกัน กำลังใจมาเต็มแบบนี้ ดูท่าว่าสปีดน่าจะรู้สึกดีขึ้นมาบ้างละครับ เรื่องราวก็ดำเนินต่อไปจนมาถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ สปีดก็ได้ออกมาพูดว่าเขาได้รับการข่มขู่จากชาวบราซิลว่า ถ้าหากกูเห็นมึงกลับมาเหยียบที่บราซิลอีกครั้ง สาบานได้เลยว่าพวกกูเล่นเอ็งยับแน่ เขาเล่ากับชาวแชทว่าระหว่างที่อยู่ในสนามบินปารีสได้มีชาวบราซิลส่วนหนึ่งพยายามที่จะตะโกนว่าให้จับตัวเขาเอาไว้ ซึ่งน่าจะมาจากความโกรธแค้นที่พี่แกเนี่ยไปเสียบบอลกาก้าในสนาม และหลายคนก็ถามว่าเกิดเรื่องแบบนี้แล้วสปีดยังจะกลับไปที่บราซิลอีกไหม แต่ดูเหมือนว่าพี่แกจะไม่ได้กลัวเรื่องนี้เลยสักนิด เพราะสปีดเองก็ยังบอกด้วยความมั่นใจว่าเขาจะกลับไปที่บราซิลอีกครั้งอย่างแน่นอน แถมยังพูดอีกว่าเราจะได้เห็นดีกันแน่ อะไรกันเรียกได้ว่าเอาสุดจริงๆครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลังจากที่พี่แกกลับไปบราซิลแล้วจะโดนต้อนรับจากชาวบราซิลแบบไหนกัน เพราะก่อนหน้านี้สปีดก็ได้ออกบอกว่าเขาได้ขอโทษกับกาก้าเป็นการส่วนตัวไปแล้ว และก็ยังบอกอีกว่าเขาไม่รู้ว่าการสไลด์เข้าไปเสียบตำนานแบบนั้นจะถือเป็นการไม่เคารพ แต่ไม่รู้นะครับว่าจริงหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อไป
I apologize, okay? I did not know, I promise you. I did not know slide tackling. Okay, y'all can spell me out L's. I did not know slide tackling was wrong. I thought it was a clean tackle, bro, but chat, I'm sorry, chat. I already told Kaka I'm sorry, bro. And chat, me and Kaka, bro, chat, me and Kaka are cool, bro. Me and Kaka are cool. We literally talked after the game, bro. So chat, it's not even like that, bro. Kaka is my boy, bro. Y'all have to understand that, bro. He's my Brazilian brother, bro. We literally talked and even during the game, bro. If you know what I'm saying, chat, we're cool, bro. Me and Kaka are cool, bro.
มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นที่เล่า หรือถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ